สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ เบิ่งมื้อนี้ยายเย็นสิพามาลาบไก่เด้อจ้าเด้อ ลาบไก่ ลาบไก่เฮาก็นี่เนื้อไก่เด้อจ้า เนื้อไก่บ้าน ซอยเอา ซอยแบบเป็นชิ้นแหน่จักหน่อย บ่ถึงกับบดนะจ้า นี่ซอย อันนี้หนังไก่เฮาต้มแล้วกับกลืนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีหอมแดง มีบักนาว มีต้นหอม มีพริก อันนี้มันไก่เด้อจ้าเด้อ มันไก่สิเอาไปคั่ว เอาไปคั่วไปลนไก่ก่อนเนาะ อันนี้ตับเนาะจ้าเนาะ ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า แนวใส่ลาบเฮาก็มี อันนี้น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่วเนาะจ้าเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น แล้วก็มีผงนัวเนาะจ้าเนาะ ผงนัวผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ได้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เฮามีน้ำซุปพร้อมจ้า แต่ตอนน้ำซุปเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีก ไปคั่วไก่ก่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายพาไปคั่วไก่ก่อน เฮาสิเอามันไก่ไปคั่วเด้อจ้าเด้อ เฮาใส่มันไก่ไปคั่วแทนน้ำมันเด้อจ้า มันก็สิหอมเนาะ เอาไปคั่วกันเนาะจ้า นี่คือน้ำซุปเด้อจ้าเด้อ น้ำต้มไก่ ซดน้ำต้มไก่พร้อม โอ้ย เข้ากันคักเนาะจ้าเนาะ เอามันไก่ลงไปผัดกันเด้อจ้าเด้อ มันไก่ลงไปผัด ผัดให้มันหอม แล้วก็เฮาก็กระเทียมใส่เนาะจ้ะเนาะ กระเทียมใส่ลงไปผัด มันไก่ลงไปผัดเพื่อเอาน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันไก่ เอากระเทียมลงไปผัดเลย มันจั่งสิหอมเนาะจ้ะ
หอมแดงผัดปะ
ไม่
ผัดเดี๋ยว น่าจะสีสันเนาะ
เออ
ตับ เนื้อไก่ผัดเลย
เนื้อไก่ลงไปผัดเลยเด้อจ้าเด้อ ไปผัดไปคั่วให้มันสุกก่อนเด้อจ้า เงินทอนแจน เกลือใส่ไปกับน้ำไก่แล้วเด้อจ้าเด้อเกลือ ใส่ไปแล้ว
ลาบไก่สูตรฮ่องเต้จ้า เครื่องในกับหนัง
ใส่หนังลงไปผัดเด้อจ้าเด้อไปคั่ว เพราะหนังยายก็ต้มเปื่อยแล้วเนาะ หนังต้มสุกแล้ว ใส่หนังใส่กลืนลงไปเลยจ้า แต่เขาคั่วสุกแล้วแล้วเขาก็ไปลาบกันนะจ้าเนาะ นี่เด้อจ้าคั่วสุกแล้วนะจ้าเนาะคั่วสุกแล้วเย็นแล้วเนาะ ปล่อยให้มันเย็นจากหน่อยเด้อจ้าเด้อเวลาเขามาคั่วมันจังไอ้นั่น เวลาจังมาคั่วเวลาจังมาลาบโอ้ยเนาะใส่ข้าวคั่วเลยจ้า
ใส่หลายน้องเผ็ด
โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้ลาบไก่เด้อจ้า
เบิ่งมันสมมันยังเราจังใส่เครื่อง
เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งให้นำแน่ซับตะไคร้
มะนาว
เวลาลงคลิปก็ สิบ่ได้พลาดเนาะจ้าเนาะกดกระดิ่งกิ้งๆนำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆคนที่เขามาชมคลิปให้กำลังใจเด้อจ้าฟังไทยฟังลาวต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ อันนี้ยายก็ใส่บักนาวแล้วเด้อจ้า
น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลา
ใส่หมดเลย มีอะไรมั่งอยู่ในนี้
ใส่พริกเลยจ้ะใส่พริกใส่หอม ใส่พริกใส่หอมแดงลงไป
ได้เยอะเลย ชิมเลยจ้า
น่ากินบ่จ้า ลาบไก่
พอแล้ว เออ พอแล้ว
นี่ละจ้า ลาบไก่ยายสุกแล้ว มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ข้าวเหนียวจิ้มเลยจ้า ลาบไก่ มาเด้อจ้า ยายเย็นขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาลาบไก่นำยาย คลิปนี้ก็ไปละจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า